สวัสดีครับ พูดคุยกันหลังเกมนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ สองทุ่มคืนวันอาทิตย์นะครับ เอเวอร์ตันเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง แบบสุดมันเลยนะครับ ดราม่ามากๆ กิริตมายิงนาทีบาปทำให้อยู่สถิติไม่แพ้ใครทุกรายการของพาเลซ สิบเก้า นัดไว้ที่ตรงนี้นะครับ ในรายละเอียดมีอะไรบ้างมาไล่ที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนนะครับ ฝั่งเอเวอร์ตันมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูพิกฟอร์ด หลัง สี่ คนคีนคู่ทาคอฟสกี้ แบ็กซ้ายมีโคเลนโก้ขวาโอไบรอัน กลางมีเกคู่การเนอร์ ส่วน สี่ ตัวรุกมีกีลิต เอ็น ดี ไอ ดิบบิ้ง และบารี่นะครับ วันนี้จะมีปัญหาการจัดทัพตรงข้างหลังจลาดแบนเวดเจ็บยังไม่หายนะครับ แล้วก็เคียนาเดลบุรีฮอลติดโทษแบนนะครับ เนี่ยจะเป็น สอง ตัวที่ขาดไป คนที่ลงแทนก็เป็นไมเคิลคีน แล้วก็ไทเลอร์ดิบบิ้งนะครับ ที่เหลือก็ตามคาด ส่วนทางฝั่งพาเลตนะครับ มาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ประตูเป็นเฮนเดอร์สัน กองหลัง เซนเตอร์ สาม ตัวลาครัวเกอี แล้วก็ริชาร์ด วิงซ้ายมิเชล ขวามูนยอสกลาง สอง คนคามาดะคู่วอตัน ส่วน สาม เกมลุกปีโนซาและมาเตต้านะครับ ถือว่ายึดชุดเดิมมาต่อเนื่องนะครับ พาเลตเนี่ยก็เป็นชุดที่ลงตัวในช่วงนี้ของพวกเขานะครับ ภาพรวม สิบเอ็ด ตัวจริง สอง ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รูปเกมวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เก้าสิบ นาทีเลย ถือว่าเป็นเกมที่ผมให้ ห้า ดาวเลยนะครับ ในแง่ของความมันความดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยเล่นกันเดือดจัดๆนะครับ คือต้องบอกว่าปีนี้ เป็นปีที่ทั้งสองทีมนี้อยู่ในช่วงที่ดีของทั้งคู่เหมือนกันนะครับ อย่างพาเลตเนี่ยอย่างที่พูดไปแล้วว่าเขาไม่แพ้ใครมา สิบเก้า เกมทุกรายการ ส่วนเอเวอร์ตันของเดวิดมอยเนี่ยตั้งแต่เข้ามาแทนชอนไดก็ดีวันดีคืนนะครับ ปีนี้ก็เสริมทัพมาค่อนข้างเยอะ ได้กีริตมาก็ค่อนข้างดี แต่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มอาจจะ drop ไปหน่อยในช่วง สองสาม เกมล่าสุดนะครับ ที่เริ่มจะสะดุดบ้างแล้ว แต่ก็วิธีการเล่นเนี่ยยังดูดีอยู่นะครับเกมวันนี้เปิดครึ่งแรกมาเนี่ยผมมองว่าเป็นเกมของคริสตัลพาเลซนะครับที่ดีกว่าเอเวอร์ตันชัดเจนนะครับมา press สูงเล่นเอาเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาในการออกบอลเลยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่า เกมรุกวันนี้ของเอเวอร์ตันที่เลือกเป็นเทียโนบารี่ยืนศูนย์หน้ากับไทเลอร์ดิบบิ้งออกซ้ายทางฝั่งขวาก่อนเนี่ย เป็นจุดที่ทำให้เกมรุกของเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างไม่ดีในนัดนี้นะครับเพราะว่าอย่างบารี่ลงในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเก็บบอลไม่ได้นะครับส่วนทางฝั่งดิบบิ้งเนี่ยก็ ลากเลื้อยไม่ค่อยผ่านแล้วก็ได้บอลค่อนข้างน้อยนะครับทำให้เกมรุกเนี่ยจะเป็นหนักก็ที่กิริตคนเดียวนะครับซึ่งก็ได้โอกาสค่อนข้างน้อยมากในการขึ้นมาเพราะว่าแกะ press ไม่ออกนะครับส่วน เอ็น ดี ไอ พอไปเล่นตรงเบอร์สิบเนี่ยก็ดูจะค่อนข้างเสียของไปนะครับเพราะว่าเขาจะถนัดในพื้นที่ด้านข้างมากกว่านะครับโดยกลายเป็นครึ่งที่ ทางเอเวอร์ตันพอโดนกดแล้วสวนไม่ขึ้นอีกเนี่ยกลายเป็นว่าเกมเป็นรองหนักเลยนะครับส่วนพาเลตเนี่ยก็มั่นใจต่อเนื่องมานะครับหลังจากที่ เชือดเพื่อนร่วมทีมขออภัยนะเพื่อนร่วม เมืองเมอร์ซี่ไซด์เอเวอร์ตันอย่างลิเวอร์พูลมาในเกมก่อนๆแล้วนะครับวันนี้ก็คิดว่าเขาก็มั่นใจมาเต็มสูบนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาได้ดีโดยในช่วงต้นเนี่ยถือว่าโอกาสมาเพียบแต่พิกฟอร์ดผู้รักษาประตูเอเวอร์ตันเนี่ยยอดเยี่ยมจัดไปเน้นๆสี่เซฟนะครับทำให้ทางทอฟฟี่ยังอยู่ในเกมนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับพวกเขาก็ เอาไม่อยู่จนได้ในนาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับจากการที่โดนนวดมานานแสนนานนะครับอิสมาอิลาซาหลุดมานะครับจ่ายไปออกขวานะครับดานิเอลมูนยอสเติมสุดเส้นแล้วก็ยิงลูกเนี้ยไม่พลาดนะครับพิกฟอร์ดก็ช่วยไม่ไหวเลยออกนำไปก่อนตรงนี้ของพาเลซหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยนะครับถือว่าพาเลซนวดเอาจนได้นะครับ ครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฝั่งเอฟเวอร์ตันก็ เปลี่ยนเกมแก้ไวเลยนะครับสำหรับเดวิดมอยส่งสองตัวเลยนะครับคาร์ลอสอัลคาราสแทนไทเลอร์ดิปปิ้งแล้วก็เบโต้แทนเทโนบาลี่ที่เล่นไม่ออกทั้งคู่นี่แหละครับ ซึ่งพอแก้ตรงนี้ลงมาแล้วนะต้องบอกว่าเกมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับเพราะว่าครึ่งแรกที่พาเลซเล่นดีเนี่ยกลายเป็นว่าครึ่งหลังเป็นเกมของเอเวอร์ตันทั้งครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ โดยก็ เกมรุกเนี่ยพอขยับทาง เอ็น ดี ไอ ออกมาทางฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับ เอาเอาคาราสมาเล่นเป็นกลางรุกเนี่ยมันดูถูกฝาถูกตัวนะครับแล้วก็ เดือดเลยทีนี้นะครับฟุตบอลของเดวิดมอยในบ้านเนี่ยถือว่าไว้ใจได้จริงๆนะครับเฮนเดอร์สันเริ่มที่จะงานชุกขึ้นเรื่อยๆนะครับตามลำดับ โดยทางพาเลซเนี่ยถามว่าในช่วงสตาร์ทครึ่งออกมาเนี่ยผมว่าเขาก็พอได้อยู่นะครับโดยมี สองโอกาสทองเลยผมมองว่าสำคัญมากนะครับจากชองฟิลิเป้มาเตต้านะครับที่ได้ชิปครั้งหนึ่งแต่โอไบอันเคลียร์มาจากเส้นแล้วก็อีกหนึ่งครั้งนาทีหกสิบสามเนี่ยแปรแปรจ่อๆแล้วแต่จุดเสาเองไปดื้อๆเลยนะครับทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยความจริงน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับเนี่ยถือว่าสำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าในสองจังหวะนี้สามารถเปลี่ยนเป็นลูก สองศูนย์ ได้สักทีหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าเอเวอร์ตันอาจจะกลับมาได้ยากแล้วนะครับแต่พอตรงนี้ไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเกมมันพลิกไปอีกหน้าหนึ่งเอเวอร์ตันก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆในเกมรุกที่นวดมานะครับในครึ่งหลัง จนมาได้จุดสำคัญนาทีเจ็ดสิบหกนะครับทางอีโรบูนามนะครับอีกหนึ่งตัวสำรองที่ลงมานะครับ มีจังหวะลากบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วลาครัวไปเสียเหลี่ยมนะครับไปสไลด์ ทางอีโรบูนามเข้าช้าไปนะครับเลยเสียจุดโทษในจังหวะนี้นะครับเสียเหลี่ยมเลย คนรับหน้าที่สังหารจุดโทษนะครับเป็นอิลิมัน เอ ดี ไอ ที่จากสถิติขึ้นมานะครับก็ห้าครั้งก่อนหน้านี้ไม่พลาดเลยวันนี้ยิงดวลกับเฮนเดอร์สันความจริงก็เป็นมือเซฟจุดโทษนะครับแต่ เอ็น ดี ไอ ค่อนข้างแน่นอนกว่าก็เลยยิงเข้าไปได้นะครับทำให้ตีเสมอกลับมาของเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง นะครับทีนี้ก็ได้เสียงเชียร์ในฮิลดิกกินสันสเตเดียมนะครับโอ้โหคึกเลยทีนี้เกมเดือดจัดๆนะครับ เลยเนี่ยโมเมนตัมเทช่วงท้ายเป็นของเอเวอร์ตันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าพาเลซน่าจะยันอยู่นะครับเพราะว่าเสียลูกนั้นคือพลาดจริงของลาคัวนะครับแต่พวกเขาก็ดูจะไม่ได้ตื่นอะไรมากนะครับก็ดูจะยันได้อยู่นะครับมีลูกยิงเพียงของกิริตนาทีแปดสิบเท่านั้นเองที่เฮนเดอร์สันได้เซฟไปนะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยคือก็ ดูจะรัดกุมขึ้นได้อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่เกมวันนี้คือเอเวอร์ตันก็ต้องให้เขาจริงๆว่าทีเด็ดพวกเขาเนี่ย เด็ดกว่าจริงๆในช่วงทดเวลานะครับที่มายิงได้เนี่ยนาทีเก้าสิบบวกสามนะครับจาก เอ็น ดี อาร์ นี่แหละครับที่โยกมาทางฝั่งขวาในวันนี้นะครับมาได้เรื่องเลย คราวนี้มาเป็นคนเปิดเข้าไปนะครับเบโต้โขก เฮนเดอร์สันเซฟไม่ดีปัดออกมาเข้าทางมูนยอสนะครับกองหลังพาเลซนี่แหละครับที่หุบเข้ามาช่วยสกัดนะครับแต่ไม่ดีบอลเด้งกิเลตที่อยู่ทุกที่ถูกเวลานะครับกลายเป็นว่าเข้าประตูไปเลยนะครับเป็นลูกแซงท้ายเกมเลยของเอเวอร์ตันวันนี้ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เวลาในช่วงท้ายเนี่ยถือว่าทดให้เยอะอยู่เหมือนกันสำหรับทางผู้ตัดสินนะครับแต่ ทางพาเลซเนี่ย ก็ถามว่ามีโอกาสก็มีนะครับแต่พิกฟอร์ดวันนี้ก็เดือดไม่แพ้กันเซฟอีกในช่วงนาทีเก้าสิบบวกสิบหรือหนึ่งร้อยเนี่ยโอ้โหยังมีลูกเซฟอีกนะครับเลยนั่นแหละครับเป็นจังหวะสุดท้ายก่อนที่ผู้ตัดสินจะผู้ผู้ตัดสินจะเป่านกหวีดหมดเวลานะครับเป็นว่าจบไปแบบโอ้โหลุ้นกันกันวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับ เอเวอร์ตันชนะพาเลซไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผมให้เครดิตตรงนี้เลยไม่มีจุดไหนจะติสำหรับทั้งคู่จริงๆนะครับ คือ อย่างวันนี้ฝั่งเอเวอร์ตันนะครับครึ่งแรกนะอาจจะมีไบลี่กับดิปปิ้งเนี่ยที่ไม่ดีก็จริงแต่วันนี้ถ้าให้ เอ็ม วี พี เลยเนี่ยโดยส่วนตัว man of the match วันนี้ผมไม่ให้ผู้เล่นผมให้โค้ชเลยนะครับเดวิดมอยถือว่ามาสุดแล้ววันนี้นะครับกับการแก้สองหมากลงมาเบโต้แล้วก็อัลคาราสเนี่ยผมว่า ทำให้เกมวันนี้มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับแล้วก็ไปติวให้แบบมันเล่น pressing เข้มข้นมากขึ้นบู๊สู้กับพาเลซหน่อยนะครับครึ่งแรกอาจจะแบบดูหง่อมไปหน่อยนะครับพอครึ่งหลังเนี่ยเล่นแบบบู๊ขึ้นอะไรเงี้ยโอ้โหเดือดจัดๆนะครับ ส่วน ทาง ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับวันนี้ผมว่าก็ฟอร์ม เอ็น ดี ไอ เนี่ยโอเคนะครับเล่นเล่นพอมาเล่นปีกนะถือว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวของตัวเองนะครับกีริตก็ดีนะครับพอมาเล่นครึ่งหลังแล้วเป็นเกมที่เข้าโมเมนตัมมาทางพวกเขาเนี่ยก็โอ้โหมาแล้วก็ยิงจนได้นะครับจบเกมก็ปาร์ตี้ฉลองตามสูตรนะครับเบรกทีมชาติด้วยก็ซัดได้ยาวๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนะครับไม่ติดอังกฤษรอบนี้ด้วยนะครับ ส่วนเกมรับวันนี้ก็โหถือว่าพิกฟอร์ดเนี่ยชูโรงมาเลยนะครับกับจังหวะเซฟต่างๆเนี่ย การได้ชัยชนะวันนี้มาต้องให้เครดิตเขาในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนในแผงข้างหลังเนี่ย ผมว่าก็ดีกันทั้งค่อนข้างทั้งหมดนะครับอ่ะลูกที่เสียนะอาจจะเป็นฝั่งมิโคเลนโกโดนเจาะคะแนนอาจ drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ผมว่านอกจากลูกที่เสียไปแล้วเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีมากโดยทาคอฟสกี้ก็ อยู่ในมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับสกัดแรงต่างเนี่ยช่วยทีมไว้ได้เยอะมากนะครับตรงกลางก็เดือดเจกาเนอร์นะครับ ฝั่งเอเวอร์ตันเป็นประมาณนี้ ส่วนพาเลซทีมเยือนวันนี้แม้จะแพ้จริงแต่ผมก็ยังสู่ฮกพวกเขาอยู่นะครับว่าเป็นทีมที่ผมว่า ใครๆก็น่าจะล้มได้ยากนะครับถ้าอย่างชุดนี้ไม่เจ็บอะไรต่างๆนะครับ เกมรับวันนี้คือพลาดช็อตลาครัวแล้วก็ในช่วงท้ายที่มันก็ต้องยอมจริงๆกับลูกกิริตลูกนั้นนะครับมูยอสพยายามช่วยแล้วแต่ก็ มันเต็มที่จริงๆนะครับ ก็พลาดจังหวะลาครัวนี่แหละแต่นอกนั้นผมว่าก็ทำหน้าที่กันได้ดีนะครับเกอีริชาร์ดอยู่ในมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมเฮนเดอร์สันก็เซฟตามมาตรฐานตัวเองนะครับแม้ว่าจุดโทษวันนี้จะไม่มาก็ตามนะครับแต่ผมว่าก็โอเค วิงสองข้างมิเชลมูนยอสเติมสุดเส้นมันเหมือนเดิมนะครับคามาดะวอตันก็บูสนุก ส่วนข้างบนสามคนเนี่ยถ้าจะติหน่อยผมก็อาจจะเป็นตรงมาเดต้าเนี่ยแหละครับที่ โอกาสทองเนี่ยคือในช่วงหลังหลายๆเกมเนี่ยเขามีแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ทำไม่ได้ในหลายเกมถ้าผมฟังจากที่คนพากย์พูดมาไม่ผิดนะครับประมาณสถิติสักประมาณเจ็ดครั้งเนี่ยเขาเหมือนกับพลาด big chance ไปประมาณหกครั้งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับซึ่งมันค่อนข้างเยอะมากนะครับ เขาก็ต้องรีบเรียกฟอร์มหน่อยนะครับเพราะว่า เอ็น เค ที เนี่ยก็หายเจ็บกลับมาแล้วอย่างวันเนี้ยได้รับโอกาสยี่สิบนาทีนะครับแม้ว่าวันนี้จะไม่ยิงก็ตามแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยกับการที่พาเลซเตะในคอนเฟอเรนซ์ด้วยเนี่ยเขาน่าจะเป็นตัว rotation กันไปนะครับ แล้วก็ เอ็น เค ที นะในคอนเฟอเรนซ์ที่เจอเคียฟมากลางสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยเขาก็ลงมายิงด้วยนะครับมาเดต้าก็ต้อง พยายาม อย่าทิ้งโอกาสทองไปมากมายแบบนี้อีกนะครับเพราะเนี่ยอย่างวันนี้คือมันสามารถพลิกจากตอนแรกเนี่ยจากสามคะแนนเป็นศูนย์คะแนนได้เลยนะครับในเกมวันนี้ ก็น่าเสียดายตรงมาเดต้าเนี่ยนะครับที่ พลาดโอกาสทองนะครับแต่การหาช่องอะไรถือว่าทำดีแล้วนะครับ ส่วนตัวสำรองวันนี้คนอื่นๆนะครับของพาเลซพวก เลอมาเดเวนนี่อูเช่ลงมาว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ผมคิดว่าอย่างอูเช่เนี่ยลงมาก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยเพราะเพิ่งมาจากเกตาเฟ่นะครับมาใหม่ก็ต้องอาศัยจังหวะกันต่อไปนะครับส่วนเดเวนนี่เนี่ยก็ดาวรุ่งนะครับ ก็ไม่สามารถคาดหวังอะไรได้มากมายอยู่แล้วนะครับในวันนี้เนี่ยก็ เลยได้ตามสภาพไปนะครับถือว่าแพ้ก็ ถือว่าตามสภาพวันนี้นะครับมันก็ถึงจุดที่ ต้องจบเส้นทางสิบเก้าเกมไว้ที่เท่านี้นะครับถือว่าทางผมในฐานะแฟนลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าดีใจกับเอเวอร์ตันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า เป็นเพื่อนร่วมเมืองที่วันนี้ก็อย่างน้อยช่วยพาเลซในการไม่กดดันลิเวอร์พูลไปขึ้นที่สองก่อนนะครับมันทำให้ลิเวอร์พูลก็ยังอยู่ที่สองเหมือนเดิมนะครับ ส่วนพาเลซนะมาทิ้งท้ายกันไปสถานการณ์ตารางคะแนนเลยแล้วกันนะครับก็อยู่ที่หกของตารางคะแนนในวันนี้นะครับเพราะว่าผมอัดคลิปตอนนี้คือแมนซิตี้เตะจบแล้วนะครับโดนแมนซิตี้แซงไป เลยมีสิบสองคะแนนตอนนี้ก็ ห่างจากฝูงสี่คะแนนนะครับถือว่าบี้กันมันอยู่นะครับแต่คิดว่าพวกเขาเนี่ยเป้าหมายก็แค่รอดตกชั้นเนี่ยแหละครับคิดว่าปีนี้ก็น่าจะสบายๆนะครับอยู่ที่ว่าจะลุ้นฟุตบอลยุโรปได้ไหมนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าพาเลซเนี่ยก็ squad depth อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเจ็บหรือว่าจะล้ากันเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวก็มาดูกันต่อไปนะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยก็ชนะวันนี้เท่ากับว่า ไล่มาจี้ตูดพาเลซเลยนะครับอยู่ที่แปดมีสิบเอ็ดคะแนนตามพาเลซหนึ่งคะแนนแล้วก็ตามจ่าฝูงอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าให้ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับตามบอร์นมัธ top four แค่สามคะแนนคิดว่าปีนี้โอ้โหมอย มีลุ้นเหมือนกันนะครับ กับการที่จะพาเอเวอร์ตันเนี่ยไปฟุตบอลยุโรปอีกหนึ่งครั้งนะครับอย่างที่เคยคุมในรอบแรกมาแล้วไปทัวร์แชมเปี้ยนลีกมาบ้างหรือยูโรปาลีกก็ตามเนี่ยมีมีไปอยู่เรื่อยๆนะครับผมว่าปีนี้ ได้ลุ้นเลยนะครับคือ squad depth เนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับแบบแดนบนปีนี้เสริมกีริตเข้ามานะครับแล้วมันสลับสับเปลี่ยนได้หลายคนนะครับแบบดิปปิ้งนะถ้าปรับตัวได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีตัวเลือกสลับมากขึ้นหรือว่าตัวบนอย่างแบรี่เนี่ยแม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ดีมากก็ตามถ้าสมมติว่าเข้าฟอร์มเมื่อไหร่สมัยบียารีอัลที่เขาเล่นมาเนี่ยก็ยิงเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับก็คิดว่า squad depth เอเวอร์ตันเนี่ยยังดูน่าสนใจอยู่นะครับ ในระยะยาวก็น่าจะยื้อได้ยาวๆนะครับอ่ะ ก็คลิปนี้คิดว่าภาพรวมเนี่ยก็น่าจะครบถ้วนนะครับจบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับใครเป็นแฟนเอเวอร์ตันหรือว่าเป็นแฟนทีมอะไรก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยอะไร พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็ คอมเมนต์ตอบกลับกันเหมือนเดิมนะครับแชร์ความคิดเห็นกัน อ่ะคลิปนี้ก็เวลาหมดนะครับจบคลิปเป็นที่เท่านี้นะครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ